เราสังเกตดูเวลาที่ คนช่วยเหลือเราบ่อยๆคนให้ของเราบ่อยๆเราก็จะมีความรักความผูกพันกับบุคคลเหล่านั้น มีความเคารพนับถือบุคคลเหล่านั้น ก็ว่าผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก หรือว่าผู้ให้ย่อมผูกมิตรเอาไว้ได้ เวลาเราให้เขานั้น เขาก็จะรักเรา หรือว่า เราก็จะมีมิตรมากขึ้น นั้นการให้เนี่ย สามารถที่จะทำให้ เรามี มิตรหรือว่ามี พวกพ้องบริวารมากมาย ถ้าเราไม่ให้ใครเลย เราก็ไม่มีพวกพ้องบริวาร ไม่มีมิตรไม่มีสหาย